สวัสดีท่านผู้ชม ทดลองขาตั้งกล้องอันใหม่ อันนี้มันจะจับ หน้า แล้วก็มันก็จะ follow หน้าของเราไปทุกที่เวลาเราไปไหนพี่น้องเห็นยัง มันจะ follow ไปเองไม่ต้องมีคนตามอยู่พี่น้อง ทันสมัยทันสมัย มากิน สลัดด้วยกันพี่น้องมา สลัดผักสลัดหมู เหนื่อยลบจากที่ทำงานพี่น้อง อร่อย อาหารคลีน โอเคพี่น้อง ฝากติดตามช่องวิถีสโตยด้วยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะ อัปเดตตอนใหม่ให้แหละพี่น้องหน้าร้อนนี่อากาศดีไม่รู้พาไปไหนพี่น้อง เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะ พาไปให้แหละค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้จะเอาต้นไม้ออกข้างนอกพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเริ่มดีแล้ว มันจะได้ชินกับอากาศข้างนอก ข้างในจะได้ทำความสะอาดได้บ้างพี่น้องตอนนี้เต็มไปหมดเลยในห้อง ปลูกต้นไม้โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะ
นี่คือดอกไม้ที่ว่ายังเหลืออยู่ในบ้านนะพี่น้อง ยังเหลืออีกไม่กี่กระถาง ส่วนในนี้ตอนนี้ก็โล่งแล้วเอาออกข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ไม่กี่กระถาง เหลืออยู่สองกระถางแล้วก็อีก ที่เหลือก็จะเป็นพวกผัก จะไว้ในนี้แหละอันนี้คือดอกไม้ที่ยังเหลืออยู่รอให้มันเป็นดอกแล้วค่อยเอาออกไปนะพี่น้อง โอเคไปดูข้างนอกกันค่ะ นี่คือดอกไม้ที่เราเอามาไว้ข้างนอกพี่น้องมีดอกแล้วสีบานเย็น อันนี้ก็เอามาตั้งแถวนี้ก่อนพี่น้อง รอให้มันปรับ ตัวเข้ากับ บรรยากาศเย็นๆข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยเอาไป ตั้งกระจายไว้ตามจุดต่างๆ ให้ดูคร่าวๆนี่คือดอกไม้ที่เพิ่งเอาออกมาเมื่อวาน นี่คือ ลาบาบลาพี่น้อง โอเคเอามาให้ดูคร่าวๆ อากาศมันยังเย็นๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็จะนอกๆนิดๆแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะปรับสภาพได้ ตอนนี้เอามาไว้เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องนี่เริ่มปรับสภาพใบเริ่มแข็งแล้วตอนเริ่มแข็งแล้วไอตัวที่เพิ่งเอาออกมายัง เฉาๆอยู่เลย มันต้องปรับสภาพสักพักพี่น้อง โอเค ก็ให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะคะ ด้านนอก โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูตอนที่ มีดอกออกเยอะๆแค่นี้นะคะ